สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เงินทุกบาทของท่านที่อุทิศ ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมบริจาคได้ที่ 7-Eleven และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
ผู้ชายโลเล
อ้าวบอส โลเลอะไรใครโลเลวะ
ก็มึงไงกูเห็นเรื่องนานละ
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ให้กูเลือกให้ไหม นี่ เล่มนี้ กูว่าเล่มนี้สีเนี้ยเหมาะกับมึงดี
โลวะ
เปล่า กูชอบสีนี้
อ้าว
เฮ้ย ก็มึงอ่ะเลือกไม่ได้สักที เอาไปเถอะเล่มเนี้ย ยังไงมึงก็อยากได้เล่มใดเล่มหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะ ดีกว่ามึงไปเลือกทั้งสองเล่มเหมือน พวกคนหลายใจอ่ะ
เพ้อเจ้อมึงเนี่ย
ทำอะไรอ่ะทำอะไร มันเอาจริงด้วยเว้ยแหม่มพี่สาวแม็กเหรอวะ
ใช่
มึงชอบเขาเหรอ
เปล่า
แน่ใจ แต่มึงไม่ได้ชอบกูจีบเขานะเว้ย
แล้วมึงไปรู้จักเขาตอนไหน
มัน เป็นเหตุการณ์บังเอิญนิดนึงอ่ะ จีบหนูเว้ย
ไอ้บอส นี่มึงหายไปไหนมาวะ กูหามึงตั้งนานเนี่ย
อะไรทำไมวะ
ก็มึงมีแข่งวาดรูปตอน 11 โมงไง
ฮะวาดรูป
เออ ก็ที่เราไปดูโปสเตอร์กันวันนั้นน่ะ
วันนี้เหรอ
ก็เออดิวะ
อีก5 นาทีเนี่ยนะ
เออ มึงไม่ต้องคิดอะไรแล้ว มึงไปเดี๋ยวนี้เลย ที่ห้องศิลปะนะเว้ย เดี๋ยวกูไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พีท กูฝากมาเช็คชื่อเลยนะเว้ย
ได้เลยเพื่อน ต้องอย่างนี้ดิวะ
ทันไหมทันไหมเฮ้ย โทรศัพท์กูไปไหนวะ ไม่มีว่ะ ทันไหมวะเนี่ย อยู่โรงอาหารปะวะ ช่างแม่งเถอะ
Question word คือประโยคคำถาม ประโยคคำถามมักจะมีคำว่า ใคร ทำอะไร ทำไม ที่ไหน อย่างไร ยกตัวอย่างนะคะ Who When Who
ไอ้บอสตุ่นเหรอวะ เฮ้ยเปล่า มันแค่ไปแข่งวาดรูปน่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ้าวบอส ไปไหนมาวะ
อ้าว คนอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
เขาไปเรียนพละอ่ะที่สนาม
ลาเหรอ
อืม ทำไมวะ
เฮ้ย กระเป๋ากูหายไปไหนวะ
เมื่อกี้กูเห็นไอโก้ไปให้แล้ว
ไอโก้เนี่ยนะ
เออทำไมวะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยบอสคาบต่อไปเรียนที่สนามกีฬานะเว้ย
เออ
แป้งอยู่ไหนมาทานหน่อย
อุ๊ย ขอบใจนะ คนบ้า จะดีเหรอ
เบล เบล
ฮะฮะ
แกเป็นอะไรของแกอ่ะ
เปล่าเปล่าจ้า ซาน่าแค่ซ้อมละคร
ละครบ้าอะไรยะ พูดอยู่คนเดียวก็เป็นเนี่ย
เออน่า แล้วเนี่ยพวกแกไม่ใจดำกันหน่อยเหรอ ดูสิของขวัญวันเกิดฉัน ให้ขนมเนี่ยมาขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร แล้วเนี่ย คืออะไรเหรอมีดโกนหนวด เอามาทำไมมีดโกนหนวดเนี่ยฉันอยากรู้ถ้าให้อย่างเงี้ยไม่ต้องให้ก็ได้มั้งไม่จำเป็น
เอานะ เดี๋ยววันหลังฉันซื้อให้ใหม่นะ
ใช่
วันนี้เธอก็ โกนหนวดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เนาะ
แกหิวไม่ใช่เหรอเบล กินขนมของฉันก่อนสิจ๊ะ อร่อยนะ
ผู้ชายเปย์สุริกับเพื่อนกับฝูงนี้ไม่ได้เลยนะ
แกก็เพื่อนเนอะมันผู้ชาย ก็พาฉันไปสิ
สวย สวยแล้วจ้า
มาเรียนอะไรพะลงพลา
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เดี๋ยวนักเรียนทุกคนวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ วันนี้ครูจะสอนการเสิร์ฟลูกในแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยววอร์มร่างกายกันเลยครับครูไปเข้าห้องน้ำก่อน
แก ดูนั่นสิ ดีดีอ่ะ มันดีงามมันค่ะ
นี่ แล้วไม่วอร์มร่างกายกันหรอคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเหงื่อพวกฉันออก หน้าพวกฉันจะพัง
ใช่ อย่างพวกฉันนั่นนะ วอร์มเบาๆก็พอ
ใช่ใช่ใช่
หน้าพวกหล่อนยังไม่พังอีกยะ
อะไรพัง พังอะไร ฉันสวย
แหม มันหน้าตลอดเลยนะคะ ไปบอกน้องไก่กันเถอะแก
ร้อนเนาะ มากอ่ะ
เออ ฉันละเบื่อวิชาพละอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
เบลสุขสันต์วันเกิดนะ
อะไรยังไงเนี่ย
ขอบใจมากนะแม็ก ทำไมแม็กรู้ใจว่าเราอ่ะชอบตุ๊กตาหมี
ตาหมีด้วยแกน่ารัก
ก็เธอบอก
เอ้ย ขอบใจนะ ขอบใจมากๆเลย
ไม่เป็นไร
น่ารักอ่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะใช่แต่ไม่บอกนะจ๊ะ
คนนี้เหรอวะ สาวที่แกซื้อตุ๊กตาให้เมื่อวาน
เออ แกสวยมาก
แกเป็นเกย์เหรอวะ
บ้า ก็เป็นเหมือนนายนี่แหละ
กูเป็นเกย์เหรอวะ บ้า ไม่ใช่ละ อ๋อ แล้วแกรู้วันเกิดเบลได้ไงเนี่ย
ก็เห็นในเฟซบุ๊กไง ก็แค่ให้ของขวัญเฉยๆแล้วมันแปลกตรงไหนวะ
น่ารักมากเลยจ้า
แปลกเหรอวะ แล้วกูเป็นเกย์วะ
น่ารักจังเลยเนาะ